สวัสดีครับนี่ก็เป็น ชุด ธูปเทียน ไฟฟ้า ที่เป็น ฐานกระถางธูปเชิงเทียนทองเหลืองนะครับตามมาตรฐานของกองทัพบก ชุดนี้เป็นชุดไฟฟ้านะครับผม ใช้ ไฟฟ้าแล้วก็ พร้อมกันนั้นก็ตัวนี้อัปเกรด มีแบตในตัวนะครับซึ่งก็ใส่เข้าไปข้างในแล้วทีนี้ เพิ่มเติมก็คือเป็นชุดแบบซ่อนสายนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีสายนะครับในการเดินออกจากกระถางธูป พร้อมกับเชิงเทียนดังนั้นรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นซ่อนสายนะครับซ่อนสายยังไงครับก็คือ อันนี้เป็นเทียนนะครับแล้วก็เป็นธูป นะครับ ซ่อนสายในที่นี้ก็คือเราทำฐานนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการ เป็นไฟซ่อนสายโดยจะมองแทบจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าเราฝัง สายไว้ใน ระบบไว้ในนี้นะครับ นี่ก็เป็นเทียนนะถอดได้ กระถางธูปก็เช่นเดียวกันนะครับนี่ครับมันก็จะ เดินสายมาทั้งหมดนะฮะออกไปเทียน ซ้าย1ขวา1แล้วก็ตรงกลางเป็นไฟเข้านะครับซ่อนสายฝังสายไว้ข้างใต้ แท่นตัวนี้นะครับซึ่งทำมาเพื่อรองรับกับโต๊ะหมู่บูชาขนาด ความกว้างนะครับ ก็คือ โต๊ะหมู่ 7หรือหมู่9ขนาด8นิ้วนะครับ8นิ้วกว้างแบบนี้8นิ้วแต่ความยาวนี้ก็เป็น16นิ้วพอดีเลยนะครับเราตัดมาพอดี ดังนั้นการทำงานนะครับหลังจากที่ได้นี้ไปแล้วเราไม่ต้องการเห็นสายนะครับเราก็ทำสายเจาะตรงนี้ครับ จะปุ๊บวางจะ พอดีนะครับผม พอดีนะครับหันไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไฟก็ เราสามารถต่อจากข้างหลังอย่างนี้นะครับผม ถ้าไม่ใช่เราก็ถอดออกอย่างนี้ได้ นะครับหรือถ้าจะใช้เป็นไฟบ้านอันนี้มีแบตในตัวนะฮะถอดแบบนี้เสร็จก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับมีแบตในตัวถ้าเสียบก็ชาร์จนะครับหรือว่าถ้าเราจะใช้ไฟบ้านก็เสียบตัวนี้นะซึ่งอยู่หลังโต๊ะบูชาก็จะมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับผม สมมติเป็นโต๊ะบูชา สวิตช์ไฟนี้นะครับก็จะเป็น2ระบบนะครับก็คือ เห็นใกล้ๆเลยนะฮะถ้าเป็นฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็น กดฝั่งนี้จะเป็นไฟ แบตนะครับอยู่ในนี้แต่ถ้าเป็นกดฝั่งขวาก็จะเป็นไฟตรง จากไฟบ้านนะครับผม มาเลยนะครับนี่เราก็เมื่อต่อพ่วงต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อันนี้เป็นเทียนไฟฟ้าซึ่งมีแจ็คนะครับเราก็เวลาจะวางก็ให้สังเกตปุ่มตัวนี้นะครับผม ให้หันมาทางด้านหน้า นะครับ เอาด้านหน้าเช่นเดียวกัน นะครับผม ธูปก็เหมือนกันนะครับธูปเราก็ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะมี สัญลักษณ์ว่าให้หันมาทางด้านหน้านะครับเพื่อให้จุด ได้ตรงนะครับผม ธูป นั่นนิดหนึ่งก็ดัดนิดนึงครับผมดัดได้ นะครับเมื่อเสร็จแบบนี้แล้วนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะไม่เห็นสายไฟหรือถอดออกนี้ก็ได้ครับ ถอดนี้ออกเลยนะครับมันไม่เห็นสายไฟนะครับก็จะเป็นทั้งชุดแบบนี้ นะครับ เรามาทดสอบดูนะครับผมเปิดสวิตช์อันนี้มีไฟแบตอยู่แล้วนะครับก็นี่ครับเปิดเรียบร้อยแล้วนะ เปิดเรียบร้อย ต่อมาครับที่สำคัญก็คือเทียนชนวนนะครับตัวนี้ ก็หมุน เหมือนเดิมนะครับใช้ถ่าน ปึ๊บ ก็ทดสอบจุดดูครับ ติดหรือเปล่านะฮะ ก็แตะไปที่ สัญลักษณ์ไฟสีแดงนะครับ เห็นไหมครับก็ติด ปกตินะครับ ถ้ากดตัวนี้ก็ดับนะครับผมสวิตช์ดับ ปึ๊บติด นะครับ ถ้ากดฝั่งขวาจะเป็นไฟบ้านที่เรามาเสียบนะครับเสียบ ตัวนี้นะครับผมเสียบ แจ็คปุ๊บติดเลยนะครับพอเสียบปุ๊บติดทันทีเลยเพราะมันเป็น2ระบบนะครับอันนี้ก็จะเป็นใช้ไฟบ้านไฟตรงนะครับ มาตรงนี้ก็เป็นปิดถ้าซ้ายก็จะเป็นไฟแบตหรือไฟถ่านนั่นเองนะครับ เวลาดับนะฮะหลังจากที่กดสวิตช์เปิดแล้วเนี่ยใช้ ขั้ว แม่เหล็กขั้วลบนะครับไปสัมผัสที่จุดเซ็นเซอร์ นะฮะ แล้วประการประกอบพิธีเราก็ สัมผัสไปที่ นะครับใช้งานง่ายสะดวกนะครับหรือว่าอันนี้เราเสร็จนะฮะเราจะไปใช้งานนอกพื้นที่เราก็ถอดตัวนี้ออกได้เลย นะครับเพราะเรามีแบตอยู่ในตัวนะครับเราก็ยังใช้งานได้ปกติ ทุกครั้งที่เปิดนะครับไฟอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างนี่ไม่ตกใจนะฮะทุกครั้งที่เปิดเราก็มาเคลียร์ด้วยการเอา นะครับ เคลียร์หมดแล้ว ครับเวลาในการประกอบพิธีเราก็เริ่มประทานจุดนะครับ ก็ติดปกติ นะครับ ไร้สายครับไฟฟ้าแต่ไร้สายมองไม่เห็นสายเลยฮะมีตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สำหรับ ต่อ ไฟแล้วก็อยู่หลังโต๊ะหมู่บูชาก็จะมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับผม ครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็เป็นชุดมาตรฐาน ของกองทัพบกนะครับที่ใช้ก็คือกระถางธูปกว้าง 5 นิ้ว เชิงเทียนสูง 6 นิ้วนะครับผม แล้วก็เป็นทองเหลืองนะครับ สงวนราคานะฮะเนื่องจากว่าเป็นระบบไฟฟ้าด้วย แล้วก็ไฟแบตด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน แล้วก็สามารถซ่อนสายพกพาสะดวกถอดไป วางตรงไหนแล้วก็จะเนียนตานะครับ ชุดนี้เป็นส่วนที่ทำไว้สำหรับใช้ใน หน่วยทหารนะครับกองทัพบก ก็อยู่ที่ราคา 3,000 บาทนะครับผม หรือท่านที่ประสงค์ก็จะมีอีกหลายชุดนะฮะซึ่งสามารถทำได้ในราคาที่แตกต่างกันไปอยู่ที่วัสดุที่นำมาใช้นะครับนี่เป็นการสาธิตในการใช้งานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม